안 녕 하 세요 พวกเรา UnniUnnun ค่ะวันนี้ก็จะมาดู
안 녕 하세 요 อันนี้อานา
ITZY ในเพลงที่ชื่อว่า
สวย
Swipe เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ปล่อยมาในอัลบั้มนี้
ปล่อยต่อๆกันเลย
อืม Loco โอ้ยมุมนี้ยังรอด
เยจี อาซาบอก
โอ้ยอยากอ่านออกไป
내가 정중히 거절할게. 처음에 난 그러더니 갈수록 간섭이 늘어가나. 자꾸 폰안에 나를 락건.
โอ้
어차피 말투가 뭐가 없든 뭐 네가 좋아하는 스타일이 일도 I don't understand. Ring ring 어디서 뭐하니 baby.
โอ้
핑핑 펼쳐지는 smackdown. 날 다그칠수록 더해 I don't care.
มาก
So baby no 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 don't call me no more. I don't need it 지금 네 전화. You make me crazy 멈춰 right there. Sorry next. Swipe
เนี่ย
swipe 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 swipe
โอ้ swipe
swipe. 미 안한데 next.
swipe
Swipe
โอ้
swipe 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 swipe.
ว้าว
Sorry but next.
อย่างเท่
물러나 내 앞자리. Baby hurry. 거절해 cherry picking cherry picking. 날 바꾸렴 my honey.
โอ้ยปัดแก้มน่ารักมาก
Swipe swipe. Yeah to the next. Sorry next.
โอ้การเล่นกับไอ้นี้
넌 해도 되고 나는 안 되는 게 뭐가 그렇게 많아. 네가 없으면 안 될 거란 참신한 그 착각.
ว้าว
온종일 진동에 날 흔들려는 vibe. 제발 stop it, please don't kill my vibe.
โอ้ หล่น
내 단짝 친구가 뭐가 어때 뭐 걔가 원래 표 정이 좀 차가운 걸 어떡 해.
เดียน่ารักมาก โอ๊ย
ปัดแก้มเหรอ
Ring ring 누굴 또 만나니 baby. Tick tick 지원한 네 message. 부재중일 테니 please give a back. Oh baby no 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 don't call me no more. I don't need it 잠시 널 꺼둘게. You make me crazy 멈춰 right there. Sorry next. Swipe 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 swipe.
แล้วแต่
미안한데 next. Swipe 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 swipe.
แหวะ
Sorry but next. 물러나 내 앞자리. Baby hurry. 거절해 cherry picking cherry picking. 날 바꾸려 my honey. Swipe swipe swipe. Yeah to the next.
โอ้
Swipe
อือหือ
swipe
ละเอียดอ่อนในอุปกรณ์
swipe.
การเป็น challenge
Just go away. 곁에서 끝으로 신속히 안에서 밖으로 철저히 물러서 제대로 더 멀리. Get out of my phone baby.
อืมชอบแบบนี้
Sorry next. Swipe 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 swipe.
ว้าว
미안한데 next. Swipe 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 swipe. Sorry but next. 지켜 넌 너의 자리. Baby sit down. 여기까지 우리 사이. Flush it down. 날 바꾸려 my honey. Swipe
เป็นมง
Get to the next.
โอ้
คิดว่าโค้ดอะไรคะเนี่ย
อืมต้องแบบ ไปสแกนดู
อ๋อ swipe up อ๋อ swipe up น่ารัก
สวย สวยวะเต้นไงวะ พยายาม
Sorry next
เพลงสดใสมาก
อืม แบบ ไม่สนใจ เลื่อนผ่าน
อืม
ปัดไปก่อน
พี่ชอบ
เฟียด
เยจีมาก น่ารักมากเลย แบบอัลบั้มเนี่ย
ใช่ ตั้งแต่เราโคคือผมตรงนี้ก็คือแบบโคตรเข้ากับน้องเลย
อืม แต่งทำ มันเข้า
ก็ ก็คือ
อันนี้คือทำไมถึงปล่อยมา
ไม่รู้แต่ปกติอ่ะ ก็ปล่อยเพลงที่ไม่ใช่ไตเติลก็ปล่อย
อืม
อืม แต่ไม่คิดว่าจะปล่อยมาติดกันขนาดนี้อืม
ติด ติดมาก
ใช่
อืม น่ารักดีอะ
อืมน่ารัก
ชอบ เอ็มวี ดิ เอ็ม วี มัน แบบก็เออ swipe อืม
สวยอืม
ความที่แบบ swipe ในโทรศัพท์อะไรเงี้ย
ยะ
อืม
คือใช้ใช้เทคนิคในการแบบเล่นโทรศัพท์เยอะมากจริงๆ
อืม
ชอบการเปลี่ยนฉากมากที่แบบปุ๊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 บแต่ว่าแบบ เสถียร
ที่ชอบที่สุดก็คือการปัดแก้มของลีอา อยู่อย่างนี้
เป็นทวายแล้วหนึ่ง
น่ารักมาก
ทวายชอบปัดแก้มแบบนี้
ใช่ไหมแล้วก็เกิร์ลกรุ๊ปหลายวงมาที่ชอบปัดแก้มแบบตรงกลางอย่างเงี้ยมันก็น่ารักจริงนะ
อืม ใช่ แต่แล้ว
ถ้าเราอะ
เฮ้ย
ไม่ได้
แล้วไปแถมที่เข้าใจค่ะทุกคนก็ฝากเพลง Swipe ของ ITZY ด้วยนะคะ ฝากช่องเราด้วยอันนี้อันนั้น
ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้พวกเราก็ไปแล้ว บ๊ายบาย